ช่วง Better to Know
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง กับ Better to Know นะคะ ในช่วงนี้เราก็จะมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมทำให้ชีวิตของคุณผู้ชมอยู่ดีมากยิ่งขึ้น ห้า วัน ห้า เทรนด์ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ และแน่นอนค่ะ เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้ ก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับสุขภาพความสวยความงามนำมาฝากกันด้วยนะคะทำให้เราเข้าใจแล้วก็เลือกใช้อย่างถูกต้องค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของสาวๆกับผิวสวยก็ถือว่าเป็นของคู่กันใช่ไหมล่ะคะ แล้วแต่ละคนก็จะมีสภาพผิวที่แตกต่างกัน ผิวแห้ง ผิวมันหรือว่าผิวผสม รวมถึงสีผิวด้วยนะคะ แล้วถ้าถามว่าคนไทยนิยมชอบสีผิวแบบไหน อยากให้ผิวเป็นแบบไหน คำตอบที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะต้องตอบว่าอยากได้ผิวขาวใสนั่นเองค่ะ เราก็เลยสรรหาวิธีนะคะในการบำรุง ไม่ว่าจะหาผลิตภัณฑ์ต่างๆ โลชั่นครีม ทั้งหน้าแล้วก็ตัวมาดูแลกันอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะและหนึ่งในสารที่ให้ความขาวนั่นก็คือ Alpha Arbutin ที่เป็นส่วนประกอบอยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างๆนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะไปทำความเข้าใจกับสารตัวนี้กันนะคะ ว่ามีประโยชน์หรือว่ามีโทษอย่างไร เพื่อที่เราจะเลือกใช้ได้อย่างเหมาะสม จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง Better to Know อาบูตินในทางวิทยาศาสตร์ทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้นเซลล์ผิวให้ยับยั้งการผลิตเมลานิน ซึ่งเป็นตัวการทำให้ผิวดำลง คล้ำ และทำให้รอยด่างดำชัดขึ้น หลายๆคนที่อยากจะให้ใบหน้ามีความขาวใส ซึ่งก็อาจจะไม่รู้เลยว่า สารที่อยู่บนใบหน้าที่จะเป็นตัวช่วยส่งผลให้ใบหน้าของทุกคนเปลี่ยนเม็ดสีนั้นคืออะไรซึ่ง Alpha Arbutin เป็นอีกหนึ่งส่วนผสมที่ทำหน้าที่ปรับสภาพผิวหน้าให้มีความขาวกระจ่างใสขึ้นหลายคนก็คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่า Alpha Arbutin ทำงานอย่างไร และจะช่วยให้ผิวขาวขึ้นจริงหรือไม่
สาร Alpha Arbutin ครับ จริงๆเป็นสารสกัดจาก เหมือนเป็นผลไม้ธรรมชาติของเราเป็นพวกเบอร์รี่นะครับ อย่างเช่นพวกแบร์เบอรี่ที่จะพบได้มากนะครับ จริงๆเราอาจจะไม่คุ้นชื่อมันเท่าไหร่เพราะว่าเป็นพืชในซีกโลกเหนือแถวอเมริกาเหนือยุโรปอะไรเงี้ยครับ เราเลยเจอที่มาว่าสารพวกนี้เนี่ยครับมันจะมีวัตถุดิบตั้งต้นมาจากฝั่งพวกยุโรปอะไรอย่างนี้นะครับ สารตัวนี้ครับ มันก็จะมีการนำมาใช้ผลิตเครื่องสำอางกันเยอะในปัจจุบันนะครับ เอามาใช้ในเรื่องของการลดความหมองคล้ำนะครับ ช่วยลบเลือนจุดด่างดำต่างๆ หรือว่ากระแล้วก็ฝ้าบนใบหน้านะครับ ด้วยคุณสมบัติของมันเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันทำให้ลดความหมองคล้ำได้ มันจะช่วยลดการสร้างเม็ดสี นะครับ เมลานินในชั้นผิวหนังเราทำให้ผิวเราเนี่ยดูขาวขึ้นนะครับ แล้วก็ ความแตกต่างนะครับกับตัวอื่นๆก็คือยาหรือว่าสารที่ทำให้ขาวส่วนใหญ่นะครับก่อนหน้านี้ในอดีตที่ใช้กันมานานๆมักจะทำให้ผิวเราเนี่ยบางลงนะครับเหมือนก็คือมันผลัด ผิวด้านบนออกไปผิวเราเลยดูขาวขึ้นแต่ว่าตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของเม็ดสีเพราะฉะนั้นผิวเราจะไม่บางลงไม่ทำให้ผิวเราอ่อนแอนั่นเองครับคือจะบอกว่าใช้ไปนานๆไม่มีผลกระทบก็ บอกยากเหมือนกันเพราะว่าการแพ้การระคายเคืองเนี้ยเราก็เจอได้อยู่นะครับแต่ว่าในเรื่องของเรื่องของผิวบางที่จะแสบแสบผิวง่ายเวลาโดนแสงแดดโดนอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่เหมือนกับตัวอื่นๆในอดีตนะครับ
Alpha Arbutin ทำหน้าที่ยับยั้งเอนไซม์ในกระบวนการสร้างอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นผลเสียโดยตรงต่อผิวพรรณและช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีหรือเมลานิน ซึ่งถือว่าเป็นกระบวนการของการช่วยให้ผิวกระจ่างใสและขาวเนียนยิ่งขึ้น และยับยั้งการแก่ตัวของผิวพรรณในระยะยาว ซึ่ง Alpha Arbutin นั้นเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเครื่องสำอาง ซึ่งจะช่วยให้ผิวขาวและสว่างกระจ่างใส ซึ่งสาร Alpha Arbutin ถูกนำไปใช้เป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอางหลากหลายแบรนด์หลากหลายชนิดในปัจจุบัน และเป็นที่นิยมของสาวๆที่อยากจะมีผิวขาวใส จึงไม่แปลกเลยละค่ะ ที่หลายคนจะชื่นชอบเครื่องสำอางที่ผสมสารตัวนี้อยู่ด้วย
มันทำให้ขาวขึ้นจริง มีการใช้จริง เพราะว่ามีประสิทธิภาพที่ดี แล้วก็มีความปลอดภัยที่ดีในระดับหนึ่ง แต่อย่างที่บอกไปว่า ยาหรือว่าทุกอย่างแหละครับ ในโลกนี้เวลาจะใช้รักษาอะไรเนี่ยมันต้องมีพอดี ถ้าน้อยไปก็จะรักษาไม่ได้ผล ถ้ามากไปเราก็จะเจอผลข้างเคียงของมัน Alpha Arbutin ก็เหมือนกันครับ เวลาที่มันมีมากเกินไปเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้เกิดอาการแพ้กระตุ้นให้ผิวหนังของเราเนี่ยระคายเคืองกับมันได้ หรือไม่ก็อาจจะมีลักษณะในเรื่องของถ้าเกิดมีความเข้มข้นมากเกินไปแล้วเราทาได้ไม่ทั่วอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะทำให้เกิดการเป็นรอยดำรอยด่างขึ้นมาได้นะครับ อย่างเช่นบริเวณนี้ยาออกฤทธิ์เราทาเยอะมากเลย แต่ว่าบริเวณอื่นเนี่ยเราทาไม่เท่ากันนะครับ มันอาจจะทำให้หน้าเราเป็นด่างๆได้เช่นกันครับ ประโยชน์ของตัวนี้นะครับ โดยทั่วไปนะครับ เราก็จะใช้ลด รอยดำนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ตัวนี้จะเล่นในเรื่องของรอยดำฝ้าพวกนี้นะครับ แล้วก็ อื่นๆเนี่ยจริงๆมันก็มีข้อดีนะครับ ว่าการศึกษาของมันมีความปลอดภัยว่ามันไม่เป็นมะเร็งผิวหนังนะครับ มีการศึกษามาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็มีข้อมูลแล้วก็คิดว่านอกจากประสิทธิภาพที่ดีของมันเนี่ยความปลอดภัยเรายังมั่นใจว่าอาจจะไม่ก่อมะเร็งผิวหนัง กับเราด้วยนั่นเองครับ
ไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงผิวหรือเครื่องสำอางตัวไหนก็ตามที่มีส่วนผสมของ Alpha Arbutin จะยิ่งมีผลต่อการบำรุงผิวให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นไปอีก Alpha Arbutin ยังสามารถส่งให้เห็นผลได้รวดเร็วทันใจในระยะเวลาอันสั้น แม้จะมีข้อเสียก็คือ หากเครื่องสำอางบางยี่ห้อที่มี Alpha Arbutin เป็นส่วนประกอบในปริมาณที่มากเกินไป อาจจะส่งผลกระทบต่อผู้ใช้ได้ ซึ่งการใช้ Alpha Arbutin นั้น ก็จะมีทั้งประโยชน์ในเรื่องของการช่วยให้ผิวมีความขาว กระจ่างใส แต่หากมี Alpha Arbutin มากเกินไป อาจเกิดผลเสียระยะยาวได้เช่นกันค่ะ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่า Alpha Arbutin เนี่ยปัจจุบันเป็นเป็นตัวที่มีประสิทธิภาพดีความปลอดภัยสูง เพราะฉะนั้นราคามันจะค่อนข้างที่จะแพงกันตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเราจะพบว่า ตัว ยาหรือว่าตัวเครื่องสำอางที่ผสมตัว Alpha Arbutin จริงๆนะครับมักจะอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่มีราคาค่อนข้างแพง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกใช้หนึ่งเราต้องประเมินละว่าเรามีความต้องการที่จะใช้ยาตัวนี้จริงๆหรือเปล่า หรือว่าเราสามารถที่จะใช้ทางเลือกอื่นๆได้สำหรับคนที่อาจจะไม่สามารถมีเงินจะไปซื้ออะไรพวกนี้ได้ทั้งหมดนะครับสองก็คือในเรื่องของคุณภาพ คุณภาพของผลิตภัณฑ์เป็นสิ่งสำคัญครับถึงแม้จะเป็นตัวยาเดียวกัน แต่ว่าถ้ามาตรฐานการผลิตแตกต่างกัน อาจจะทำให้เราได้รับผลการรักษาที่แตกต่างกันออกไปได้เหมือนกันนะครับสามในเรื่องของความอดทน จริงๆโรคทางผิวหนังไม่ใช่โรคที่เราสามารถจะกินวันนี้หรือทาวันนี้แล้วมันดีพรุ่งนี้ได้นะครับ สารหรือว่าพวกนี้มันต้องใช้ระยะเวลาในการออกฤทธิ์ของมัน หลายๆโรคนะครับอาจจะต้องรอเป็นสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือน มันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนั่นเองนะครับอย่างสุดท้ายก็คือ ภาวะทางผิวหนังบางครั้งเนี่ยมันมีอาการคล้ายกันนะครับ มันอาจจะทำให้เราเนี่ย เลือกใช้ยา เพราะเราคิดว่าเป็นโรคหนึ่งแต่จริงๆอาจจะเป็นอีกโรคหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นการปรึกษากับคนที่มีความรู้นะครับ ทั้งในด้านตัวยาอย่างเภสัชกร หรือว่ามีความรู้ในด้านโรคผิวหนังอย่างคุณหมอผิวหนังเนี่ยครับมาทำให้เรารักษาได้ถูกจุดที่สุด มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยที่สุดนั่นเอง Alpha Arbutin โดยตอนนี้นะครับก็คือ ข้อมูลเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่ต้องบอกว่าถึงแม้จะไม่เกิดมะเร็งผิวหนังนะครับ แต่ว่ามีการทดสอบ ในรูปแบบของการกิน เพราะว่าการกิน Alpha Arbutin เข้าไปเนี่ยมีโอกาสจะถูกเปลี่ยนเป็นสารตัวอื่นภายในลำไส้โดยแบคทีเรียในลำไส้ของเราเนี่ยนะครับทำให้เป็นสารที่สามารถที่จะก่อมะเร็งในลำไส้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องระวังไว้ด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะใช้ยาตัวนี้เนี่ยปัจจุบันยังมีทาอยู่ แต่เราก็ต้องระวังครับ เราไม่ทราบว่าในอนาคตจะมีการหยิบยกยาตัวนี้มาเป็นรูปแบบของยากินหรือเปล่า ในคนที่เขาผลิตยาอย่างมีมาตรฐานมีข้อมูลเพียงพอเขาก็จะทราบแล้วว่าไม่ควรจะรับประทาน แต่หลาย ๆ ครั้งเรายังพบว่าเครื่องสำอางหรือว่ายาปลอมมันก็ยังมีอยู่ การใส่สารพวกนี้เข้าไปเราก็จะเราก็จะทราบแล้วว่าการกินพวกนี้เข้าไปมัน อาจจะเกิดอันตรายขึ้นมาได้เองอาจจะต้องระวังส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับ
เห็นไหมคะคุณผู้ชมการเป็นเจ้าของผิวขาวสวยนั้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ เราสามารถที่จะหาผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ มาบำรุงผิวได้ง่าย แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อเลยนะคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ตรวจดูฉลากด้วยแหล่งผลิตที่มานะคะ แล้วก็รวมถึงคุณภาพของสินค้าเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองค่ะ เมื่อรู้แบบนี้แล้วอย่าลืมบอกคนที่คุณรักด้วยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่เดียวช่วงหน้า Daily expert วันนี้ถึงคิวของสาระปัญญาจะมีตัวยาอะไรให้เราได้รู้จักกันในวันนี้เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันสักครู่เดียวค่ะ